สวัสดีจ้าทุกคนจ้าต้อนรับเช้าวันใหม่จ้า วันนี้ก็นี่เลยค่ะต้อนรับเช้าวันใหม่ด้วยน้ำมันมะพร้าวสกัดเย็นค่ะตื่นเช้ามาไม่ต้องแปรงฟันเติมสิ่งดีๆไปในร่างกายค่ะน้ำมันมะพร้าวสกัดเย็นอมไปค่ะ 5-10 นาทีหรือใครจะ15 นาทีก็ได้นะคะกลั้วปากไปก็ อมไว้นะคะก็ทำงานบ้านไปเตรียมกับข้าวให้เจ้าตัวเล็กไปนะคะวันนี้ก็ล้างหน้ามาแล้วก็ยังไม่ได้แปรงฟันเลยค่ะก็มาเตรียมกับข้าวนะคะตื่นเช้ามาแม่หิวข้าว <laughs> หิวข้าวตั้งแต่เช้านะคะไปโรงเรียนทุกวันทานข้าวแต่6 โมงทุกวัน พอเสาร์อาทิตย์หรือวันหยุดนะคะก็ต้องทานตอนเช้าค่ะเด็กๆทานมื้อเช้าดีนะคะ ช่วยให้บำรุงสมองแล้วก็ฉลาดด้วยนะคะทานมื้อเช้ากันนะคะทุกคนค่ะวันนี้ก็เตรียม ผัดมะเขือเทศกับไข่ให้เจ้าตัวเล็กนะคะชอบเจ้าตัวเล็กชอบกินผัดมะเขือเทศจ้าทุกคนจ๋านี่นะคะก็เตรียมไปทำกับข้าวไปนะคะอีกคนหนึ่งกินแกงจืดอีกคนหนึ่งกินผัด มะเขือเทศนะคะก็เตรียมกันไป แล้วก็อมไปค่ะน้ำมันมะพร้าวสกัดเย็นนะคะใครไม่อมอมเสร็จแล้วจะกลืนไป1ช้อนโต๊ะก็ได้เลยค่ะช่วยลดระดับ ไขมันเลวในร่างกายได้ดีด้วยนะคะแล้วก็ยังมีน้ำมันมะพร้าวที่ ใช้สำหรับทำกับข้าวได้ด้วยนะคะมีขายตามห้างชั้นนำทั่วไปเลยนะคะส่วนตัวที่บ้านใช้น้ำมันรำข้าวนะคะแล้วก็น้ำมันมะพร้าวด้วยน้ำ2อย่างเลยถ้าทอดก็ใช้น้ำมันมะพร้าวหนูรู้สึกว่ามันจะไม่ค่อยอมมันเท่าไหร่นะคะนี่ค่ะก็อีกคนนึงจะกินแกงจืดเต้าหู้หมูสับก็เตรียมผักกาดขาวไปนะคะน้ำมันรำข้าวหนูก็ใช้มาทอดนะคะที่บ้านตั้งแต่เปลี่ยนน้ำมันนะคะรู้สึกว่าทุกคนในบ้านจะไขมันลดลงค่ะรู้ได้อย่างไรเพราะเราไปตรวจสุขภาพประจำปีกันค่ะทุกคนค่ะ เมื่อก่อนใช้น้ำมันพืชทั่วไปธรรมดาหลังๆเปลี่ยนมาใช้เป็นน้ำมันหมูบ้างน้ำมันหมูที่เราไปซื้อหมูไปซื้อเนื้อขาวไปซื้อ เนื้อมันมันนะคะแล้วก็มาเจียวเป็นกากแล้วก็เอาน้ำมันมาใช้ทอดใช้ผัดนะคะแล้วก็ใช้น้ำมันรำข้าวบ้างใช้น้ำมันมะพร้าวบ้างนะคะแล้วก็ควบคุมดูแลไม่ค่อยกินของทอดเท่าไหร่ก็โอเคขึ้นค่ะ